อาร์ บี ที วี รายการโทรทัศน์ออนไลน์ของพวกเรา ชาวราชินีบนขอนำเสนอ RB Academy รายการกิจกรรมวิชาการแนว Edutainment ที่นำเสนอสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของพวกเรา กุลสตรีราชินีบน สี่จุดศูนย์ ติดตามชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง YouTube RB ที วี
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรรณพรพยัคฆ์พรหมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอังสวีพึ่งหมาชัยกุลค่ะ ด้วยงานศาสนาและวัฒนธรรม ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา เนื่องในวันเข้าพรรษา โรงเรียนราชินีบนได้จัดให้มีกิจกรรมถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจถึงสาระสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ปลูกฝังค่านิยมประเพณีอันดีงามของไทย และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศภายในพิธีกันค่ะ
วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ ณ ที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝน ที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่า จำพรรษา ซึ่งคำว่าพรรษา แปลว่าฤดูฝน จำ แปลว่าพักอยู่ พิธีเข้าพรรษานี้ ถือเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยตรง ละเว้นไม่ได้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม การเข้าพรรษาตามปกติ เริ่มนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี และสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันออกพรรษา สาเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการจำพรรษาอยู่ ณ สถานที่ใดสถานที่หนึ่งตลอดสามเดือน แก่พระสงฆ์นั้น มีเหตุผลเพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการจาริก เพื่อเผยแผ่ศาสนาไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันความเสียหายจากการอาจเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้านที่ปลูกลงในแปลงในฤดูฝน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงเวลาจำพรรษาตลอดสามเดือนนั้น เป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปี ที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันในอาวาส หรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์อีกด้วย
นั้นจะขอยก ธรรมะสั้นๆซึ่ง ท่านเจ้าคุณธรรมราชานุวัตรวัดพระแก้วที่เชียงใหม่ท่านเคยเทศไว้ซึ่งจะไม่ค่อยได้ยินกันนะเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องบุญนี่เราก็เข้าใจต่างๆนานา บางคนยังติดอยู่กับอดีตโหยหาอยู่กับอดีต ไม่ผ่านมายังปัจจุบันนะแต่ก็ข้ามไปอนาคตแล้ว ไม่ได้มองปัจจุบันนะโหยหวนแต่อดีตแล้วก็เพ้อถึงอนาคต ท่านบอกลองปล่อยวางอยู่สงบอยู่นิ่งๆ ถ้าเรานิ่งได้ใจเราก็สงบใจเราไปดิ้นรนค้นคว้า ไขว่คว้าแล้วก็สืบสาวปลายเหตุเรื่องราวเก่าๆท่านบอกอดีตแก้ไขยังไงก็แก้ไม่ได้ทำไปแล้ว พลาดไปแล้วดีไปแล้ว ชั่วไปแล้วแก้ไขไม่ได้ เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดส่วนอนาคตจะออกมาดีเองขอเจริญพร
เข้าพรรษานี้ขอเชิญชวนทุกๆคนทำหน้าที่พุทธศาสนิกชน ปฏิบัติตนตามจริยวัตรอันดี เข้าวัดทำบุญ
เข้าร่วมประเพณีเข้าพรรษา เพื่อธำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนาสำหรับพวกเราชาวไทยทุกๆคนค่ะ
รายการ RB Academy ขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่าน สามารถติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Official เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า แอทราชินีบน underscore official หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เลย แล้วพบกับ episode ต่อไปในสัปดาห์หน้ากับสาระดีๆของพวกเราชาวราชินีบน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย